สวัสดีค่ะ ตอนนี้สอนอยู่ที่ตำบลโคกแย้นะคะ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีค่ะ อยู่กับพี่สมเกียรติค่ะ พี่สมเกียรติค่ะ สวัสดีอีกครั้งนึงค่ะ
ครับ
ค่ะ อยากจะให้พี่แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
อ๋อผม สมเกียรติวงศ์สมบูรณ์ครับ
พี่สมเกียรติวงสมบูรณ์นะคะ
ครับ
ปีนี้พี่สมเกียรติอายุเท่าไหร่แล้วคะ
เอ่อรู้สึกจะหกสิบพอดีครับ
หกสิบ
ครับ
นะคะ ก่อนทาน G Arvee เนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
อ๋อเป็นเป็นโรคเกาต์ครับปวดตามข้อ
โรคเกาต์
ครับ
เป็นมากี่ปีแล้ววะคะ
มันหลายปีหมอก็บอกว่าเป็นมากเลยเป็นระดับสิบระดับสูงสุด
อืม ระดับสูงสุดก็คือระดับสิบเป็นมากี่ปีนะคะ
โอ้โหหลายปีครับเป็น
สิบปีถึงไหมคะ
น่าจะถึงสิบปีแล้ว
เกาต์เป็นมาประมาณสิบปีนะคะ แล้วเป็นขั้นเขาเรียกว่าขั้นรุนแรงที่สุดระดับที่สิบนะคะ ที่คุณหมอบอก ระยะที่เป็นเกาต์มาสิบปีเนี่ยพี่สมเกียรติได้รักษายังไงบ้าง
ตอนแรกกินยาหมอมันไม่หายปวดนะฮะ
ไม่หาย
ต้องซื้อยา ยาชุดแก้ปวดแบบ แบบแรงอ่ะ
ระงับปวด แรง
ทั้งสามเวลาเลย
แปลว่าสิบปีที่เป็นเกาต์มาเนี่ยก็คือรักษามาตลอด กินยาหมอมาตลอด แต่ก็ไม่หาย
ไม่หาย
ไม่หาย
วันไหนไม่กินไม่ได้นะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
เวลาปวดเกาต์เนี่ย ปวดตรงข้อตรงไหนบ้าง
มันทั้งข้อมือข้อเข่าข้อขาปวดหมด
ทุกส่วน
ทุกข้อเลย
ปวดเยอะที่สุดเนี่ย เวลาไหนคะ หรือว่าตลอดเวลา
มันมันจะ อ๋อ ไม่แน่ส่วนใหญ่มันจะเป็นตอนกลางคืนซะมากนะ
อืม
เวลานอนเรา จะเผลอไปลืมกินยาอะไรเงี้ยมันมันจะปวดกลางคืนมาก่อนพอปวดแล้วปวดมาก
อืม เกาต์ ค่ะ พี่สมเกียรติจะปวดเยอะช่วงกลางคืนนะคะ ก็ต้องลุกขึ้นมากินยาระงับปวด
ครับ
นะคะ
ถ้ากินไม่ทันไม่ได้เลย
แล้ว ไม่ได้เลย แล้วพอได้ทาน G Arvee กล่องนี้ค่ะ พี่สมเกียรติเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับไม่ต้องกินยาแก้ปวด
อืม
พอกินเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็รู้สึกว่าดี
ดี
ก็ดีขึ้นเพราะผมผมเพิ่งเริ่มกินอ่ะ
ได้กี่กล่องแล้วคะ
สองกล่องสามกล่องครับสามกล่อง
สามกล่องเองนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องกินยาแก้ปวด
ครับ
แล้วแปลว่าเกาที่เราปวดทุกคืนเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยปวดละ
ไม่ปวด
ไม่ปวดเลย
อ่าฮะถ้ากินได้เช้าเย็นแล้วไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวดละ พี่สมเกียรติเริ่มทานเนี่ย เช้าเม็ดก่อนนอนเม็ดตั้งแต่กล่องแรก
กล่องแรกคือกล่องแรกคือสองเม็ด
เช้าสอง
เช้าสองเย็นสองฮะ
อ๋อ แปลว่ากล่องแรกทานเช้าสองก่อนนอนสองก่อนสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์นะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมแล้วกล่องที่เท่าไหร่ถึงเริ่มทานเช้าเม็ดก่อนนอนเม็ด
พอหมดหมดหมดกล่องที่สองเนี่ยมันคล้ายๆว่ามันมันจะละ
ดีขึ้น
<laughs> ปวดมาก
อ๋อมันขับมันปรับให้อยู่
ปวดต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาลครับไม่ไหวปวด
อืม
ถูกไม่ได้เลย
แล้วหมดกี่กล่องอาการปวดถึงทุเลาแล้วก็ไม่ปวด
ก็ ก็กินมาอีกกล่องเดียว
กล่องเดียวเอง
เนี่ยนะก็กินแค่ก็จะ
แต่อ๋อแต่ว่าพี่สมเกียรติกำลังจะบอกทุกท่านว่าทานไปกล่องแรกเนี่ยจะปวดมากก่อน
ใช่
ต้องอดทนผ่านช่วงนั้นไปให้ได้แต่จริงๆสำหรับทุกท่านที่เป็นโรคเกาต์นะคะระหว่างที่ท่านทาน G Arvee และถ้าเกิดปวดมากเนี่ยท่านสามารถที่จะทานยาแก้ปวดควบคู่ได้ นะคะเอาละค่ะพี่สมเกียรติคะ โรคเกาต์ดีขึ้นละไม่ปวดละไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดแล้วมีโรคหรืออาการอะไรอีกบ้างที่ดีขึ้นหลังจากทาน G Arvee
ก็ โรคอื่นผมก็ไม่ได้เป็นอะไร
นอนหลับเป็นไงมั่ง
ก็นอนหลับก็นอนหลับ
ปกติ
ครับนอนหลับดี
ระบบขับถ่าย
ปกติฮะดีครับ
ปกติสายตาเป็นยังไงบ้างคะ
ตาปกติมันฟางอยู่แล้วครับ ทีนี้มันรู้สึก
อืม
มันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วมั้งครับ
อืม
มันเป็นโรคความดันเลย
ความดัน
ตอนหลังตอนหลังเนี่ยมีหมอก็ตรวจเจอความดันสูงนะ
สูง สูงเท่าไหร่คะ
เอ่อเกือบเกือบสองร้อย
โอ้ความดันเกือบสองร้อยถือว่าสูงมากแล้วหลังจากทาน G Arvee เนี่ยได้ไปตรวจสักครั้งหรือยังคะ
อ๋อยังเลยครับยัง
ยัง
ครับ
ก็ต้องรอผลตรวจจากคุณหมอนะคะว่าหลังจากทาน G Arvee เนี่ยความดันจากสองร้อยเนี่ยลดลงเท่าไหร่นะคะแต่ที่แน่ๆตอนนี้สายตารู้สึกว่าชัดขึ้น
นะครับ ชัดขึ้นหน่อย
ชัดขึ้นนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะนี่แหละค่ะคือผลิตผลของผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้พี่สมเกียรติ
ครับ
จากที่เป็นโรคเกาต์นะคะมามากกว่าสิบปีนะคะอาการของเกาต์ดีขึ้นตามลำดับไม่ปวดไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดแล้วนะคะช่วงสุดท้ายสอนอยากจะให้พี่สมเกียรติฝาก G Arvee ถึงเพื่อนๆหรือคนที่เป็นโรคเกาต์ได้รู้จักอาหารเสริมตัวนี้ค่ะ
อ๋อ ก็ดีครับถ้าใครเป็นเป็นโรคเกาต์อย่างผมเนี่ยเมื่อพอมากินอันนี้ เข้าแล้วก็ แต่ผมมันเป็นมันเป็นมากครับเป็นนานแล้วมันก็
ระดับสิบ
ครับมันก็ ช่วงนี้มันก็ดีขึ้นดีขึ้นนะฮะแต่มันยังไม่ถึงกับหาย
อืมดี อ่าใช่ค่ะ นะคะ เอาละค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะพี่สมเกียรติบอกว่าต้องพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองนะคะเพราะว่าพี่สมเกียรติเนี่ยเป็นเยอะมากเป็นระดับสิบซึ่งหมอบอกว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดรุนแรงที่สุดแต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับถามว่าหายขาดเลยไหมจากสามกล่องที่รับประทานคงจะไม่ได้หายขาดในแค่สามกล่องแต่เจ้าตัวบอกว่าดีขึ้นเยอะมากนะคะที่ดีใจที่สุดคือไม่ต้องกินยาแก้ปวดช่วยระงับแล้วนะคะนี่แหละค่ะเป็นประสบการณ์จริงจากพี่สมเกียรติชาวจังหวัดชาวจังหวัดสระบุรีขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเสมอค่ะวันนี้สอนแล้วก็พี่สมเกียรติต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ